วันนี้ดรกบจะมาอัปเดตข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับระบบ GMP asean cosmetic แตกต่างกับ GMP ทั่วไปยังไงนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ GMP สำหรับเครื่องสำอาง เราจะเรียกกันว่า GMP asean cosmetic นะคะ ซึ่งเป็น GMP ที่ตรวจโดยคณะกรรมการอาหารและยา หรือผู้ตรวจต่างประเทศแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะตรวจกับหน่วยงานไหนนะคะ ซึ่ง GMP asean cosmetic เนี่ยเป็นการร่วมมือกันในอาเซียน สิบ ประเทศด้วยกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า GMP asean cosmetic เนี่ยมีผู้ประกอบการที่ตรวจให้การรับรอง สามารถไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของ อย.ของกองเครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีบริษัทที่ได้รับการรับรองทั่วประเทศอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก รายนะคะ จากประมาณ หมื่นห้าพัน รายนะคะ ส่วน GMP Codex ที่ผู้ประกอบการเครื่องสำอางทำกัน หรือว่า GMP ทั่วไปเนี่ยอันนี้ไม่สามารถเช็คได้นะคะ ต้องติดต่อบริษัทผู้ตรวจให้การรับรองหรือว่า Certified Body หรือ ซี บี โดยตรงนะคะ ผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ต้องทำทำระบบมาตรฐาน GMP asean cosmetic ซึ่งคิดว่ามันยุ่งยากในเรื่องของการทำเอกสาร เราก็มีโปรแกรมพิเศษในการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเราเข้าไปเตรียมเอกสารให้ผู้ประกอบการ อย่างที่สองคือเราเข้าไปอบรมให้ความรู้กับพนักงานในส่วนของโรงงานที่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ อย่างที่สามคือเราเข้าไปเตรียมความพร้อมหรือว่า pre audit ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้หากลูกค้าท่านไหนต้องการที่จะประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณในเรื่องของการทำระบบมาตรฐานนะคะ สามารถติดต่อที่ดรกบยืนหนึ่งเรื่องระบบมาตรฐาน System Excellence ได้นะคะ